สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek ด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับณดุจนะฮะและวันนี้มีโปรโมชั่นมาเสนอเลยฮะตัวนี้เนี่ย ถือว่าพิเศษจริงๆนะฮะเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบมาจากเอ่อตัวของ Doogee Thailand นะที่จะทำโปรโมชั่นนะฮะตัวนี้ชื่อว่า Doogee Voyager สองนะฮะตัวนี้เนี่ยณดุจเนี่ยเป็นการนำเข้ามาเอ่อกับทาง Gadget Corner เนี่ยเข้ามาแทนตัวนี้ฮะไอตัวนี้เนี่ยมันชื่อว่า doogee dg330 นะตัวนี้เนี่ยสวยมากนะฮะข้างหลังเนี่ยโอ้โห สวยมากๆฮะข้างบนนี่โอ้สวยเลยอะสวยอะฮะดีไซน์แบบดีมากๆฮะตัวนี้แบบสวยมากๆเลยฮะแล้วก็ จอนั้นมีขนาดใหญ่มากเลยนะฮะตัวนี้คือสวยเลยอะ แต่ว่าประสิทธิภาพมันแย่มากเห็นไหมฮะเห็นเงาบนจอไหมฮะมัน เฮงซวยฮะพูดง่ายๆนะฮะณดุจก็เลยตัดสินใจว่า ถ้ามันอย่างเงี้ยต่อให้มันสวยขนาดไหนก็ไม่เอามาแล้วกันนะฮะก็เลยต้องยกออกไปฮะแต่พอเรามาได้ตัวที่มีประสิทธิภาพที่ดีเนี่ยฮะนี่คือดีมากๆเลยนะฮะแถมถูกกว่าตัวเมื่อกี้ด้วยนะฮะแต่ข้างหลังเนี่ยมันเหมือน Samsung เอส ห้า ฮะพูดตรงๆ เอ่อพูดตรงก็ณดุจก็ไม่ได้ชอบใจนักหรอกฮะที่มันไปเหมือนนะฮะบอกตรงๆบอกตรงๆเลยนะฮะแต่ว่าด้วยราคาที่มันแบบ คือราคาเนี้ยเราว่าเราสามารถที่จะตอบโจทย์ให้กับคนที่แบบไม่ค่อยแบบมีงบประมาณในการซื้อเยอะๆได้อะคือตรงนี้ก็ต้องทำใจไปนะฮะใครที่จะใช้ก็ต้องทำใจตรงด้านหลังไปนิดนึงนะฮะแต่ว่าด้านหน้าก็คือปกติดีนะฮะไม่มีอะไรนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวนดุจเนี่ยจะทำการทดสอบเครื่องนี้ให้ดูนะฮะหรือพูดง่ายๆก็คือการรีวิวนั่นเองฮะตัวนี้นะ spec นะฮะหน้าจอนะฮะในราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะคุณได้หน้าจอ ห้า นิ้วแล้วอ่ะเออเป็น ไอ พี เอส ด้วยนะฮะมุมมองเนี่ยไม่เหมือนเมื่อกี้เห็นไหมฮะคนละเรื่องฮะคือมุมมองจะดีมากๆคือสุดยอดอะแค่จอก็ สองพัน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ คุณได้จอระดับนี้ก็สุดยอดแล้วแถม ห้า นิ้วต่างหากเออ นะอย่างที่สองเลยนะฮะมันมาพร้อมกับซอฟต์แวร์เวอร์ชันสูงสุดทันทีฮะ โดยราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทฮะ คุณได้ KitKat สี่จุดสี่ ฮะ นั่นคือสิ่งที่ นั่นคือสิ่งที่ถูกต้องที่มันควรจะเป็นในปัจจุบันแล้วฮะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ คุณได้ KitKat ฮะทำไมไม่พอฮะคนคิดว่าเอ๊ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ พี่ spec มันจะแบบได้เรื่องแค่ไหนวะพี่ ROM ฮะคุณได้ ROM เนี่ยหรือพื้นที่ในการลงแอปพลิเคชันเนี่ยแปดกิกเลยนะฮะ ROM เนี่ยแปดกิกแบ่งให้ลงแอปเนี่ยสองนะฮะแล้วก็ไว้เก็บพงเก็บเพลงอีกสี่นะฮะสำหรับผู้ใหญ่ที่ซื้อไปเนี่ยหรือเด็กๆเล่นๆกันเนี่ยไม่ต้องซื้อ เอส ดี card เพิ่มยังได้เลยนะฮะ คือแปดกิกนี่ถือว่าสุดยอดแรมเนี่ยให้มันหนึ่งเลยนะฮะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยแรมให้หนึ่งกิกเลยแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสามารถรองรับได้สองซิมนะฮะแล้วก็ สามจี เนี่ยยังเป็นแบบทุกเครือข่ายด้วยนะฮะเวลาแกะนะฮะแกะจากด้านมุมซ้ายนะฮะออกมานะฮะตัวนี้จะใส่ได้สองซิมนะฮะแล้วก็เพิ่ม Memory Card ได้อีกนะฮะสูงสุดถึงสามสิบสองกิกเลยทีเดียวนะฮะกล้องหลังเนี่ยอยู่ที่ห้าล้านนะฮะแล้วกล้องหน้าที่ หนึ่งจุดสาม บางคนบอกเฮ้ยพี่กล้องมันต้องแบบห่วยๆแน่ๆเลยอย่าฮะอย่าพึ่งฮะอย่าพึ่งฮะ ขอให้ดูให้เป็นเรื่องเป็นราวก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันดีกว่าไหมว่า เออมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะอ่ะเดี๋ยวนะอย่าเพิ่งให้คิดว่าโอ้โหกล้องห่วยแน่ห้าล้านอะไรห้าล้านกระจอกเปล่าเดี๋ยวดูก่อนนะฮะสองพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนั้นไม่ธรรมดาแต่คราวนี้ดูเช็คเนี่ยรู้สึกว่าโอเคเรื่องการโฟกัสอะไรเนี่ยมันแพ้ ZenFone อยู่แล้วแหละ ZenFone พวก ZenFone สี่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ยสำหรับสาวกมือถือจีนเนี่ยที่เป็นแบรนด์นะฮะไม่ใช่มือถือก๊อปนะฮะเอ่อได้เล่นพวก CPU mtk มาเยอะเนี่ยคงจะทราบดีว่า mtk นั้นมันเหมาะกับพวกนักโมขนาดไหนนะฮะโมนู่นโมนี่นะฮะเดี๋ยวเราจะให้ดู อย่างแรกก่อนเลยฮะเรื่องของการเล่นเกมฮะเปิดไว้ให้แล้วฮะ เกมนี้ชื่อว่า Modern Combat สี่ฮะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทฮะได้ quad core ฮะแน่นอนว่าตาม spec แล้วนั่นสุดยอดหลายๆท่านที่งงนะฮะฟังให้ดีๆนะฮะ โลกเราใบนี้เนี่ยจะมี CPU อยู่หลายหัวฮะพูดง่ายๆอันนี้คือพูดแบบภาษาชาวบ้านนะหนึ่งหัวสองหัวสี่หัวแล้วก็แปด หนึ่ง สอง สี่ แปด แปดเนี่ยสูงสุดพูดง่ายๆแล้วกัน ตัวนี้อยู่ในสถาปัตยกรรมสี่หัวแล้วกันของมือถือจีนอ่านั้น อยู่ในระดับที่เกือบสูงสุดเลยนะ นะฮะในในในโลกเทคโนโลยีปัจจุบันนี้นะฮะพูดง่ายๆเลย นะฮะ คือ สถาปัตยกรรมของแปดหัวเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องดีกว่าสี่หัวเสมอไปนะฮะ อย่างสี่หัวของ Snapdragon เนี่ยดีกว่าแปดหัวของ ยี่ห้อ MediaTek แต่ว่าอันเนี้ย สี่หัวของอันนี้เล่นเกมแบบนี้ได้ฮะ ตัวนี้มีข้อเสียหนึ่งนะฮะอ่าน Data จาก เอส ดี card ไม่ได้นะฮะแต่ว่าสามารถที่จะย้ายลงไปบนเครื่องเลยฮะเพราะว่ามี ROM นั้นเหลือไว้ให้ลงเกมเนี่ยถึงสี่กิกเลยนะฮะหมายถึงลงข้อมูลเกมอ่ะอย่างน้อยๆคุณลงเกมใหญ่ๆได้นะดูว่าไม่ต่ำกว่า สามสี่ เกมแบบใหญ่ๆเลยนะถ้าเล่นเกมแบบ ใหญ่ๆกลางๆเนี่ยนะดูว่าลงได้เป็นสิบสิบถ้าเล่นเกมแบบ สองมิติอ่ะน่ารักน่ารักลงได้หลายสิบเลยฮะสบายๆฮะนี่ฮะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทฮะ เปิดจองวันจันทร์ที่จะถึงนี้เลยนะฮะรอบสิบโมงเช้านะฮะ จับตาดูให้ดีๆนะฮะไม่รับจองก่อนนะเพราะณดุคิดว่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนั้นหมดแน่นอนฮะตัวนี้ บางคนบอกเอ๊ะผมไปสั่งมาจากจีนไหมได้ฮะแต่ไม่มีซ่อมให้นะฮะเพราะว่าอีมี่ทุกเครื่องเนี่ยถูกจดเอาไว้หมดแล้วนะฮะแล้วก็ ไม่สามารถที่จะ เอามาซ่อมได้แล้วณดุไม่ซ่อมให้ด้วยฮะไม่มีใครซ่อมให้ฮะเพราะว่าถือว่าคุณไม่ได้ซื้อประกันจากเราฮะคือ สองพันเก้าร้อย เองเหรอคุณมันไม่ได้แพงเลยนะฮะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยฮะ ไฟเฟย ท้องฟ้านะฮะควัน smooth มากฮะ ปืนเปิน คือ สบายๆฮะ แล้วคุณเห็นไหมว่าณดุถือรีวิวเนี่ยณดุสบายใจมากเพราะว่าหน้าจอมันหน้าจอมันมุมมุมมันชัดหมดอ่ะณดุจะหมุนซ้ายหมุนขวาคุณก็ยังมองเห็นอ่ะสบายๆนะฮะ ไอ พี เอส เนี่ยมันจะมองมุมด้านบนแล้วเป็นเงานิดนึงนะฮะเพราะว่า ใครจะไปมองมือถือแบบนี้ตลอดเวลาฮะแต่คือขนาดมองแล้วก็ยังเป็นอย่างเงี้ยก็ยังสบายดีเห็นไหม นี่ฮะคุณภาพจริงๆฮะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เป็นโปรโมชั่นเลยนะฮะ สบายมากฮะสำหรับเรื่องของการเล่นเกม ถ้าเกมระดับเมื่อกี้เล่นได้นะฮะ เกมบนโลกก็เล่นได้หมดนะฮะ ด้วยด้วย spec ขนาดนี้นะฮะ ให้ดูครั้งหนึ่งว่าหน้าจอ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ดีมากๆบางคนบอก พี่ผมรู้แล้ว มือถือราคาถูกเนี่ย ทัชเพี้ยนแน่นอนฮะระดับนดุดฮะ test ให้ดูแบบจริงใจฮะหนึ่งจุด สองจุดไม่เพี้ยนฮะหนึ่งจุดสองจุดไม่เพี้ยนฮะไม่เพี้ยนไม่เพี้ยนไม่เพี้ยนฮะแนวนอนก็ไม่เพี้ยนฮะ นี่ฮะจะลากตัดไปตัดมาก็ไม่เพี้ยนบางคนบอกเนี่ยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวลากแนวนอนให้ดูใหม่นะฮะ นี่ฮะโอ้ยนี่ฮะลากตัดไปตัดมาก็ไม่เพี้ยนเดี๋ยวนดุจะลากจากแนวตั้งให้ดูด้วยนะฮะ เนี่ยฮะ อาจจะมีเพี้ยนตรงนี้นิดนึงนะฮะข้างล่างนิดนึงนะฮะแต่ว่าปกติเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้ หน้าจอแบบนี้อยู่แล้วปกติเราใช้พิมพ์นะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าใช้พิมพ์เนี่ยคุณจะเห็นได้ว่ามันไม่เพี้ยนนะฮะมันไม่เพี้ยนเห็นไหมฮะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะได้ขนาดนี้นะฮะดู YouTube ได้นะฮะเล่น ไลน์ ได้นะฮะโหลดแอปพลิเคชันจาก Play Store ได้เลยฮะเนี่ยฮะคุณอยากได้อะไรฮะนั่นดูติดตั้งให้ดูเลยฮะเผื่อผู้ใหญ่หลายๆท่านเนี่ยอยากจะซื้อนะฮะเนี่ยฮะอย่างนั้นดูอยากจะโหลด ไลน์ นะฮะด้วยราคาเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะนั่นดูก็กด install นะฮะแล้วก็กด accept โหลดได้หมดฮะไม่ว่าจะเป็น ไลน์ นะฮะหรือจะเป็น Facebook นี่ก็พิมพ์มาเลยฮะ F A C E นะฮะอุ้ย ถ้าดูอยู่ด้านข้างนะฮะอาจจะยากนิดนึง โอเคเนี่ยฮะ อยากได้อะไรฮะคุณก็เข้าไปโหลด ได้หมดนะฮะแล้วเครื่องเร็วนะฮะเพราะว่า ซี พี ยู มันสี่หัวนะฮะแล้วก็หลายๆท่านจะไม่ทราบนะว่า คิว ซี ของ doogee เนี่ยมันค่อนข้างจะ ถือว่าดีมากๆแล้ว นะฮะสำหรับมือถือที่เน้นราคาถูกเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าราคามันค่อนข้างดีนะฮะค่อนข้างดีมากๆเลย นะฮะเอาละฮะเดี๋ยวเราไปทดสอบเรื่องกล้องฮะแต่ก่อนจะทดสอบเรื่องกล้องนะดุจจะให้ดูก่อนว่าการโฟกัสนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ นี่คือกล้องหน้าฮะ กล้องหน้านั้นอยู่ในเกณฑ์แบบว่าเอ่อ พอใช้ได้นะฮะ คือต้องดูตัวอย่างภาพถ่ายอย่างเดียวอันนี้นะดุจต้องบอกเลยว่าต้องดูตัวอย่างภาพถ่ายถามว่าทัชโฟกัสได้ด้วยนี่กล้องหน้านะฮะเดี๋ยวให้ดูกล้องหลังนะฮะ กล้องหลังเป็นแบบนี้ฮะ ได้ขนาดนี้อ่ะอย่างที่คุณเห็นในจอฮะเนี่ยสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเนี่ยฮะคุณจะ touch จะ touch อะไรก็ใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาทีเนี่ยฮะในการ touch เพื่อที่จะเลือกโฟกัสนะฮะชัตเตอร์ฮะกดหายฮะ เป็นไงฮะ อย่าเสียเวลานะฮะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างภาพถ่ายแล้วก็ตัวอย่างวิดีโอทั้งหมดเลยละกันฮะจากเครื่องนี้ฮะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทฮะ นี่คือการอัดวิดีโอนะฮะจาก doogee dg310 นะฮะตอนนี้อัดแบบ Full เอช ดี เลยทีเดียวนะฮะ อ๋อ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะไปเรื่อยเปื่อยของมันนะฮะก็คุ้มแล้วฮะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเกินราคามากไปมากแล้วฮะ นะฮะอย่าลืมนะฮะหนึ่งร้อยตัวแรกนะฮะเท่านั้นนะครับราคานี้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะจาก doogee Thailand นะฮะไปเลย หลังจากที่คุณได้ดูวิดีโออะไรหมดแล้วนะฮะแล้วก็ภาพถ่ายแล้วเป็นไงบ้างฮะกับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะดูคิดว่าไม่ธรรมดาเลยนะฮะเดี๋ยวให้เปิดเว็บให้ดูฮะ เดี๋ยวนะดูเนี่ยจะเปิดเว็บให้ดู นี่ฮะเราจะเข้า engadget dot com พร้อมกันฮะกด go ฮะ ความไหลลื่นของ CPU mtk ทั้งหมดเนี่ยนะฮะดูนะฮะ นี่ฮะเปิดเว็บได้เร็วขนาดนี้ฮะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทคือเนี่ยฮะทัชสกรีนก็คือดีมากๆฮะเอานิ้วสัมผัสเบาๆก็ไปแล้วฮะไม่ต้องกดนะฮะใช้นิ้วก้อยก็ได้แรงน้อยๆหน่อย นี่ฮะคือคุณจะเห็นได้เลยว่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยมันเป็นโปรโมชั่นที่คุ้มจริงๆซึ่งนันดุดอยากให้ หนึ่งร้อยเครื่องที่ได้ไปนะฮะในครั้งแรกเนี่ย รู้สึกดีที่สุดกับประสิทธิภาพของเครื่องแล้วกันพูดง่ายๆนะฮะหลังจากนี้ไปเราจะขาย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะคือทาง doogee เองก็ จัดโปรโมชั่นมาให้กับทาง Official Thailand ด้วยนะฮะอย่าลืมนะฮะว่าเรามีประกันด้วยนะฮะหกเดือนนะฮะดูแลให้ตลอดแล้วก็รับประกันฮะจะต้องซ่อมเสร็จได้ภายในเจ็ดวันนะฮะโอ้โหเป็นไงฮะสำหรับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเอาละเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทคุณได้อะไรบ้างนะฮะคุณได้หน้าจอห้านิ้วฮะ แบบ ไอ พี เอส มุมมองชัดทุกองศานะฮะจริงๆมันไม่ไม่ถึงขนาดทุกองศาหรอกเอาเป็นว่าทุกมุมมองแล้วกันจะซ้ายขวาหน้าหลังดีหมด นะฮะอย่างที่สองคุณได้ Quad Core ฮะ CPU เป็นสี่หัวนะฮะอย่างที่สามนะฮะคุณได้ Android สี่จุดสี่ นะฮะเป็น Android ที่เวอร์ชันสูงสุดแล้วที่พัฒนาสมบูรณ์แบบแล้วนะฮะเรียบร้อยนะฮะตรงนี้เลย อย่างที่สี่ฮะคุณได้ สามจี ทุกเครือข่ายนะฮะรับได้หมดเลยทุกเครือข่ายนะฮะในประเทศไทยฮะคุณจะใส่ซิมอะไรก็ใช้ได้หมด สามจี ใช้ได้หมดเลยนะฮะ คุณได้เนื้อที่การลง ROM เนี่ยนะฮะถึงแปดกิกนะฮะคือโอ้โหราคานี้ชาวบ้านยังเล่นสี่กิกอยู่เลยบางคนนี่หนักเลยฮะบางคนห้าร้อยสิบสองก็มีนะฮะราคานี้นี่คุณได้แปดกิกเลยอะ แรมฮะคุณได้หนึ่งกิกนะฮะเพิ่ม memory card ได้อีกแถมยังเป็นสองซิมด้วยนะฮะกล้องหลังห้าล้านนะฮะแล้วก็กล้องหน้าอยู่ที่หนึ่งล้านสามแล้วคุณภาพใช้ได้เลยนะฮะ แล้วก็คุณยังได้ประกันนะฮะจากทาง doogee Thailand ด้วยนะฮะหกเดือนเท่านั้นยังไม่พอฮะคุณได้ประกันซอฟต์แวร์จาก StepGeek อีกหนึ่งปีฮะ ซอฟต์แวร์นี้ดูแลให้อยู่แล้วฮะไม่ต้องห่วง นะฮะสบายๆก็คือมีการอัปเดตนะฮะเรื่องซ่อมอีกเรื่องนึงนะฮะเรื่องอัปเดตก็คือจะพยายามไล่ให้ภายในหนึ่งปีอยู่แล้วนะฮะมีปัญหาอะไรก็จะพยายามแก้ให้เท่านั้นไม่พอฮะคุณยังได้แบบการประกันที่บอกว่า maintenance นะแปลว่าการดูแลรักษาเนี่ยที่บอกว่าจะต้องซ่อมเสร็จภายในเจ็ดวันนะฮะไม่ว่าคุณจะเป็นอาการอะไรมาก็ตามแต่จะต้องซ่อมเสร็จภายในเจ็ดวันฮะหนึ่งร้อยเครื่องฮะในประเทศไทยฮะ ส สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทฮะ ติดต่อไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช doogee Thailand เลยนะฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช doogee Thailand ฮะ ไปตกลงปรงใจกันในข้อความฮะ โอนเงินโอนเงินมัดจำให้เรียบร้อยนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยฮะ ครบ หนึ่งร้อย เครื่องปิดการจองทันทีนะฮะ มีเพื่อนบอกเพื่อนฮะ มีหลานบอกหลานนะฮะ มีคุณแม่บอกคุณแม่ฮะ มีน้องกระต่ายบอกน้องกระต่ายฮะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ราคานี้ได้ CPU สี่ หัว ROM แปด ram หนึ่ง คิดแค่ สี่จุดสี่ จอ ห้า นิ้ว หนึ่งร้อย เครื่องฮะ คาดว่าจะหมดภายในเวลาไม่นานด้วยฮะ ขอบคุณท่านที่ติดตามฮะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช doogee Thailand ฮะ ติดตามด้วยนะฮะ สวัสดีฮะ